เมื่อคุณพูดถึงเจ้าหญิงเลอโฉม ก็จะทำให้เรานึกถึงเจ้าหญิงดิสนีย์ผู้แสนสวยสง่างามและน่ารัก แต่รู้หรือไม่ว่าความงดงามในอุดมคตินั้นแตกต่างกันไปตามสถานที่และกาลเวลา สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ครับ The Wild Chronicle นะครับมีเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับมานำเสนออีกเช่นเคย โดยใน EP นี้ฮะเราจะมาพูดถึงประเทศประเทศหนึ่งนะครับที่ได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องทำพรมทอมือส่งออกรายใหญ่ที่สุดในโลกนะครับนั่นก็คือประเทศอิหร่าน แต่เอ๊ะเราไม่ได้มาคุยกันเรื่องพรมนะครับ แต่เรามาดูต้นกำเนิดความงามของเจ้าหญิงสุดแปลกที่เราเห็นแล้วยังต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เราจะมาพูดถึงประเทศอิหร่านในอดีตกัน ที่มาเกี่ยวกับความแปลกนั้นจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมๆกันครับ พระราชวังโกเลสตานนะครับมันเคยเป็นวังหลวงของกษัตริย์ราชวงศ์คาจานะครับซึ่งปกครองอิหร่านในยุคช่วงปลายศตวรรษที่ 18 ถึงต้นศตวรรษที่ 20 นะครับเป็นพระราชวังที่มีความสวยงามมากแห่งหนึ่ง สถาปัตยกรรมภายในครับตกแต่งอย่างประณีตลวดลายประดับล้วนอ่อนช้อยงดงามนะครับ
เหมาะแก่การจินตนาการเรื่องราวความรักในสถานที่แห่งนี้
จะมีความโรแมนติกมากเพียงใดนะครับ และเมื่อมาเปรียบเทียบกับภาพสาวๆอิหร่านนะครับในปัจจุบันที่เห็นว่าในยุคนี้มีแต่คนสวยกันเยอะนะครับ มันก็จะทำให้เราสงสัยครับว่าเจ้าหญิงผู้เลอโฉมที่เคยอาศัยอยู่ในพระราชวังแห่งนี้จะงดงามเพียงไหน ใช่แล้วครับ ไม่ผิดแน่ นี่คือบรรดาเจ้าหญิงในพระราชวังโกเลสตาน ที่มีลักษณะอ้วน มีหนวด คิ้วดก และติดกันนะครับทำให้เราทราบว่าชาวคาจาเนี่ยมีรสนิยมชอบสาวงามประเภทนี้นะครับ โดยภาพถ่ายทั้งหมดนี้เราต้องขอขอบคุณพระเจ้านัสเซอร์อาดินชานะครับ ซึ่งเป็นผู้นำเทคโนโลยีถ่ายภาพเข้ามาในประเทศอิหร่านนะฮะ
It's the motherfucking D-O-double-G.
แล้วก็ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาจินตนาการไปไหนอีกเลยนะฮะ ในยุคคาจาครับเป็นสมัยที่อิหร่านเปิดรับวัฒนธรรมตะวันตกนะฮะ มีการนำสิ่งของใหม่ๆเข้ามานะ เช่นไม่ว่าจะเป็นโทรเลขบุหรี่แล้วก็การถ่ายภาพนะครับ โดยนัสเซอร์อัลดินนะครับเป็นกษัตริย์ศิลปินผู้ชื่นชอบการถ่ายภาพและวาดภาพเป็นอย่างมากในยุคนั้นนะครับ
ในยุคนั้นพระเจ้าชาห์มีอำนาจในการปกครองไม่เด็ดขาด โดยอำนาจที่แท้จริงอยู่ในมือของฝ่ายผู้รู้ศาสนา เนื่องจากคัมภีร์อัลกุรอานและบันทึกจริยวัตรของนบีมูฮัมหมัดนั้นมีอยู่หลายส่วน ที่ผู้รู้อิสลามตีความหมายได้ว่าอันไหนถูกต้องอันไหนผิดตามหลักศาสนา และในสมัยดังกล่าว การถ่ายภาพยังเป็นเทคโนโลยีใหม่ ที่ยังคลุมเครือว่าผิดหรือถูก เพราะมันเหมือนการวาดภาพมนุษย์ ซึ่งอาจนำไปสู่การสร้างรูปเคารพบูชาแข่งกับพระเจ้า การที่พระเจ้าชาถ่ายภาพจึงมองได้ว่าเป็นการกบฏต่อผู้รู้ศาสนานั่นเอง
และคอลเลกชันรูปถ่ายในฮาเร็มของพระองค์แสดงภาพที่ผิดผีมากมายนะครับ ยกตัวอย่างเช่น การที่ให้ผู้หญิงนุ่งกระโปรงสั้นนั่นก็ผิดหลักที่ว่าผู้หญิงมุสลิมควรปิดทุกส่วนของร่างกาย เว้นแต่ใบหน้าและฝ่ามือ แต่พระเจ้าชาก็ไม่สน เพราะเห็นว่าแบบนี้เซ็กซี่และยั่วยวนมาก เมื่อมีชาวตะวันตกมาถามท่านว่าท่านไม่ชอบผู้หญิงผอมๆบ้างหรือ พระเจ้าชาก็ตอบว่าเวลาคุณเลือกซื้อเนื้อ คุณเลือกเนื้อหรือเลือกกระดูกล่ะ คำตอบนี้ทำเอาคนฟังหลายๆคนอึ้งกันไปเลยนะครับ และพระเจ้าชาก็เพิ่มคอลเลกชันสุดเซ็กซี่ของพระองค์ต่อไปนะครับ ทั้งแบบนั้น แบบนี้ แบบนั้น โอ้ ช่างมีสุนทรียิ่งนัก เราพูดถึงบรรดาภาพถ่ายของเจ้าหญิงอิหร่านในอดีตไปแล้วนะครับ คราวนี้เราก็จะมาพูดถึงหญิงสาวในอดีตอีกหลากหลายประเทศกันบ้างนะครับ เริ่มที่จากหญิงไทยนะฮะ พวกเธอเหล่านี้ไม่ใช่ไม่สวยนะครับ แค่พวกเธอสวยงามในยุคของเธอ เพราะความงดงามในแต่ละยุคแต่ละสมัยแตกต่างกันมาก สมัยก่อนอาจจะไม่มีนวัตกรรมความงามเหมือนในปัจจุบัน แต่ว่าพวกเธอก็ดูแลผิวพรรณกันเป็นอย่างดีด้วยภูมิปัญญาในสมัยนั้น ความงามของผู้หญิงครับเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย ดังคำพังเพยจีนที่ว่าหวนอ้วนเอียนหอมนะครับ
หวนหมายถึงหยางกุ้ยเฟย ที่มีชื่อจริงว่าหยางอี้หวน นางเป็นสาวงามราชวงศ์ถัง ซึ่งมีลักษณะรูปร่างอ้วน
ส่วนเอียนหมายถึงเจ้าเฟยเอียนนะครับ สาวงามสมัยราชวงศ์ฮั่นที่รูปร่างแบบบางร่างน้อยนะครับคำว่าหวนอ้วนเอียนผอมนะครับ จึงแปลว่าความงามมีได้หลากหลายแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ในปัจจุบันผู้ชายมักมีอารมณ์กับผู้หญิงหน้าอกใหญ่ แต่รู้หรือไม่ว่า
ในยุคหนึ่งชาวญี่ปุ่น
ก็เคยมีอารมณ์กับต้นคอเรียวๆขาวๆของผู้หญิง เหมือนกับที่ผู้ชายในปัจจุบันมองหน้าอก เหตุนี้ทำให้เหล่าเกอิชามักใส่เสื้อคอเปิดกว้างและ
ปะแป้งขาวๆที่คออยู่เสมอ
เช่นเดียวกันกับผู้ชายจีนยุคหนึ่งที่มีอารมณ์กับผู้หญิงเท้าเล็ก ทำให้ผู้หญิงจีนมากมายต้องรัดเท้าจนพิกลพิการ
ประวัติศาสตร์บอกเราว่าผู้หญิงต้องทนทรมานมาตลอด เพื่อให้สามารถเป็นในสิ่งที่ผู้ชายยุคนั้นเห็นว่าสวย
รูปถ่ายเจ้าหญิงคาจาที่เราเอามาขำขันกัน มีผู้เป็นแบบหลักก็คือเจ้าหญิงเอสแมตอัลดาเล่ซึ่งเป็นลูกของพระเจ้านัสเซอร์อัลดินชา มีคนยุคปัจจุบันนะครับเอารูปของเธอไปทำมีม แล้วเขียนประกอบว่าเจ้าหญิงคาจาซึ่งมีผู้ชาย 13 คนฆ่าตัวตายเพราะถูกเธอปฏิเสธรัก
What? Bro, what are you talking about, man?
ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องจริงในประวัติศาสตร์ เจ้าหญิงเอสแมตอาจมีหน้าตาตามสมัยนิยมในยุคนั้น แต่การที่ถูกถ่ายรูปบ่อยๆ ไม่ใช่เพราะเธองดงาม หากเป็นเพราะเธอเป็นคนสำคัญของวัง โดยเป็นผู้ดูแลแขกบ้านแขกเมืองฝ่ายหญิง และเป็นที่ปรึกษาของพระบิดาในงานสำคัญหลายเรื่อง เจ้าหญิงเอสแมตฝ่าฝืนประเพณี เป็นช่างภาพสตรีคนแรกของอิหร่าน เธอมีสตูดิโอของตัวเองอยู่ในวัง เรื่องนี้ถือเป็นเรื่องพิเศษในยุคที่ผู้หญิงยังมีสิทธิ์มีเสียงไม่มาก
และนั่นคือสิ่งที่เราควรจดจำ ใช่หรือไม่